เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงครับ
สู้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 เอาสู้ไป
ระวังรถชนด้วยนะครับลูกค้า ระวังรถชนเหี่ยวด้วยนะครับ
ว้ายแรง
ไม่มีอ่ะเจ๊ทำไงอ่ะ เจ๊หล่อมากค่ะ
เจ๊เอาดิวโดมาใส่หัวทำไมอ่ะ <laughs> เอาดิวโดมาใส่หัวทำไมอ่ะ
อะไรนะครับ ดีโดแย่หีเหรอ มันลึกถึงกันนั้นแย่รูหีก็ได้เลยเหรอสารแหน่ใช้บ่อยหรือไง อีนี่อยู่ดีไม่ว่าดีอีกแล้ว มึงเป็นห่าอะไร
อุ๊ยเจ๊หล่ออ่ะ
กูเป็นตุ๊ดค่ะ
เอาเหรอหนูเพิ่งรู้
โอ้พยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้กูกันจังเลย กูไม่เอา อะไรนะครับ อะไรนะ อ๋อหนูไม่ได้นิยมของคนอื่นค่ะ
นี
หนูก็มีจริตมารยาของหนูปะ
่ เจ๊ขอดูลิ้นหน่อยค่ะ
พี่เหมือนอยากได้หนูเป็นผัวเลยอะ พี่ใจเย็นหนูเป็นตุ๊ดจ้าหนูขอเก็บซิงหนูไว้ชิงโชคดีกว่าพี่หนูคงไม่เอาหินตางหนูไปถูกับหินยายของใครหรอกค่ะ หนูไม่อยากเอาใครจนหอยดำแล้วบอกความสัมพันธ์กับพี่น้องหรอกค่ะตัวเองก็ไม่ได้ข่าวตัวเนื้อดำปี่เนาะแต่แล้วแน่ พี่ก้อยเอาตังค์ไปด้วย
ด่าอีกได้ปะคะ
ถ้าผู้ชายเดินมาเข้ามาข้างหน้าเลยค่ะ
หนูหนูเจ๊หนู
เฮ้ย
ขอลูกค่ะ
เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวกูเดิน